สวัสดีครับ5 โมงเป๊ะ ร้อนจี อ้าวบาแดด <laughs> ไม่เป็นรูปเป็นทรงแล้ว อ้าวบาแดดครับ5 โมงเย็น เขาพร้อมลั่นแล้วครับตอนนี้ <laughs> พระเจ้า นานๆไปทางน้ำล้อแฉะแล้ว เดี๋ยวได้เรื่องอีก บาแดดครับบาแดดตอน5 โมงเย็นครับ เป็นการถ่ายตากนะครับท่านผู้ชม โดจะมาคับมาอยู่แล้วอ้าวโดนเดี๋ยวโดนอีก มันยกเลย เป็นไงโมโห แหมแฉะนักเหรอ โอ้โหของจริงครับ เห็นน้ำเห็นโคลนไม่ได้เลยตัวนี้ เอา อะไรเรามีเยอะครับ ช่างเราดี นานเดี๋ยวยก <laughs> จ้องแต่จะยกไม่รู้เป็นเพราะอะไร ขับวิบากมาก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหโบหอนดีจัง เมื่อคืนเขาว่าไปไถมา ที่หนึ่งที่สองแล้วกลับบ้านไปคันเดียวด้วยแล้วคนเดียวด้วย ปกติผมก็จะไปอยู่ด้วยนะตอนนี้ผมก็ติดธุระ <laughs> ถึงก็หลอน ท่านผู้ชมครับฟางมันปิดอยู่นะครับไม่สามารถมองเห็นได้เขาไม่ได้จุดฟางนะครับบริเวณชายคันนี้ แต่เขาน่าจะ เหยียบดูแล้วนะ นี่ลอยลงมาแล้วนี่ น่าจะรู้แล้วนะ เขาจงห่างๆไป อันตรายนะ โบเริ่มทำงานแล้วนะครับ นั่นแหละครับต้องหลบ <laughs> ยกเลย เอายกเร็ว โอ้ควันดำครับ เอ้ยเป็นยังไงเล่ายกกันเลย ยกล้อหลังแน่ๆจริงอ่ะ <laughs> โอ้ยกอีกแล้ว ไม่ล่ะอะไรแล้วเยอะ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห burn ยาง burn ยาง ไม่ต้องโอ้ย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 เจ้าจะยกแล้วยกแล้วครับยกต่อไป หมดขาดท่อนแน่ ไม่รู้อะไรส่วนไหนส่วนไหนแล้วทีนี้ ปันคก ยกเข้าไปเอา เดี๋ยวจะยกล้อหลังให้ดู <laughs> ตายอากาศ ร้อนๆอย่างนี้ ทำคนเปลี่ยนไปนะครับ <laughs> โอ้5 โมงเย็นยังร้อนจัดเลยครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็ได้แค่บนเพราะเราอยู่ใต้ดวงอาทิตย์ ระบายนิดหน่อยสบายใจขึ้น ดูเข้ามานะครับดูเข้ามา นี่ไถยากนักเหรอ อัดเข้าไป นี่ไม่กลัวแล้วตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้วครับไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้วช่วงนี้ครับ ไม่สนโลกแล้วไป พังให้พัง ลองดูสิอะไรเรา มีเยอะสักแค่ไหน <laughs> เฮ้ย ยกซะเลยนี่ร้อนแล้วนะ ช่วงนี้อะไรก็ห้ามเขาไม่อยู่แล้วครับ อะไรก็ห้ามเขาไม่อยู่แล้วครับ เออ เอาอัดให้ระเบิดไปเลย เนี่ยยกไปเลยยกทั้งคัน โอ้โห ลองทั้งไผ่สีรุณครับ นี่คือการไถนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่สนามแข่งนะครับ ไม่เน้นความสวยงามครับไม่เน้นความสวยงาม เนี่ยต้องอย่างนี้ ดูดิรถร้อนกับคนร้อนใครจะร้อนกว่ากัน กระชากทีน่ากลัวเหลือเกิน ไปยังไม่พังครับยังไม่พังยังอยู่ครบครับอะไร ทุกชิ้นส่วนยังอยู่ครบครับ นั่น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  นั่นมันต้องอย่างนั้น เอา เดี๋ยวยกล้อหลังให้ดูซะเลย นั่นยังจะลงไปอีก <laughs> โอ้พระเจ้า อะไรจะห้าวขนาด นี่แหละครับเขาของแท้นะครับของจริง ไม่สะใจครับถอยไปใหม่ครับ นี่ อยากเหนียวอยากลมนักเหรอ เอายังไง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่มีดูนะ อ๋อยังครบครับอะไรยังอยู่ครบครับไม่มีอะไรหลุดหายครับ เอายกเลยยกเลย ยกอย่างงี้ยกอีกแน่ <laughs> ผ่าแดดครับผ่าแดด ตอน5 โมงเย็น <laughs> เนี่ยพอถ่ายปั๊บน้ำเริ่มซึมเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหแล้วจะให้ทำยังไง ถ้าไปช้าจมแน่ครับต้องไปไวๆอย่างนี้นะครับ สงสัยจะเช็คว่าอยู่ครบเปล่า ชิ้นส่วน ไม่เป็นไรนะอะไรแล้วเยอะ เดี๋ยวเราดูชิ้นส่วนดิ มีหลุดล่วงหายอะไรหรือเปล่า <laughs> ยังอยู่ครบยังอยู่ครบครับเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรหล่นหาย อะไรแล้วเยอะครับช่างเราก็ดี เอาให้ขาดท่อนไปเลยครับเอาให้ขาดท่อนไปเลย <laughs> ยังอยู่ครบยังอยู่ครบ <laughs> โอ้โห สงสัยจะต้องมีการบูรณะใหม่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนรอได้ตังค์เยอะๆก่อน เอาต่อครับต่อครับทุกอย่างยังอยู่ครบ <laughs> เอาไปเลย
หวานเจี๊ยบ
<laughs> อาจารย์โบเราไปนิ่งเลย <laughs> สุดหล่อเราไม่ได้ครับมันต้องโหด เดี๋ยวโลกจะไม่จำครับ เดี๋ยวโลกจะไม่จำครับมันต้องโหดครับของเรา เนี่ย ยกเข้าไปเลยยกเข้าไปเลยยกเข้าไปเลย ยกเข้าไปเลยเนี่ย โอ้โห เป็นยังไงครับท่านผู้ชม ยังไม่ขาดท่อนครับยังอยู่ครบครับ <laughs> เอาพอแล้วแค่นี้แหละไว้พบกันโอกาสหน้าเดี๋ยวจะไม่มีได้ชมอีก สวัสดีครับ